เอ เอ็น เก้าสี่ สกินใหม่ อัดตัวก็ดี ยิงหัวก็แรง โอ้โห เกิน โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER แล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้นะครับมีกิจกรรม สี่ วันฟันฟินนะครับผมเล่นครบ สามสิบ นาทีในแต่ละวันนะครับ ก็จะได้รับกล่องสุ่มสกินปืนของแต่ละวันไปเลยนะครับผม แล้วก็ร้านค้า Free Fire นะครับ เปิดขายท่าทางกังฟูไฟนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นท่านี้นะครับ แล้วมีกิจกรรมเปิดชะตาเหล่าผู้กล้า Free Fire นั่นเองนะครับผมนี่กดเข้าไปนะฮะ มันจะให้เลือกคำทำนายนะครับซึ่งแต่ละอย่างดูจากทรงแล้วผมมีหมดเลยเดี๋ยวผมจะลองเลือกเป็น unlock ก็แล้วกันนะฮะ อ่า อ๋อ มันก็จะได้ของนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ๋อ โชคชะตาครั้งนี้คือสูงสุดจะได้อะไรเนี่ย ได้โมโคนะฮะ ใช้ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร เออ แล้วก็ได้ skin ซองไฟนะครับผม แล้วใครยังไม่มีโมโคก็เปิดอันสุดท้ายได้นะครับ จะได้เป็นตัวละครโมโคนะครับผม มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ จุติสหายคลายภารกิจนะฮะ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วกดที่คำว่ากิจกรรมร่วมทีมนะฮะ อ่า กดเข้าไปครับผม และให้เราเนี่ย มันจะมีให้รับคงรับของนะฮะ แล้วก็สามารถกดเชิญเพื่อนได้นะครับผมเนี่ย กดเชิญเพื่อนเอารหัสไปให้เพื่อนนะฮะ มันก็จะมีภารกิจให้ให้เราทำแล้วก็รับของนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค จุดประสงค์ของวันนี้นะฮะ ผมจะมาสุ่มสกินปืน เอ เอ็น เก้าสี่ สกินใหม่ ใหม่หรือเปล่าวะ หรือเก่า หรือเอามาขายใหม่ ไม่รู้นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะสุ่มเนี่ยอยากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ให้ผมได้หรือเปล่าครับผม แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะ จะขอมากๆเลยเพราะว่าผมจะมาผ่านเพชรให้ทุกคนดูหกร้อยเพชรนะฮะ กดยังครับทุกคนกดแล้วก็สุ่มไปดีครับ สุ่มไปดีครับ ขอสักใช้สักเอ่อประมาณ สองพัน เพชรก็ละกัน เฮ้ยเป็นบอลทุกคนกดไลค์ผมได้ถาวรเลยอะครับ ดูดิขอบคุณทุกคนมากๆเลย กดใช้ไปเลยครับผม โอ้ยเกิน เกินไป โอ้โหโคตรเท่นะครับ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทุกคนกดไลค์ให้ทีไรนี่ผมดวงดีตลอดเลยอะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคครับผม สวัสดีทุกคนกันอีกรอบเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสกิน เอ เอ็น เก้าสี่ สกินใหม่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อในเกมนะครับ เป็น FFCTH TAMMER นะครับ ก็ผมเป็น Free Fire Creator นะเลยต้องเปลี่ยน โอเค รู้สึกว่าจะมีคนลงกับเรานะครับ อุ๊ย ได้ เอ เอ็น เก้าสี่ อย่างนี้ก็สวยดีครับ มีคน โอ้โห ยิงไม่ถึง เดี๋ยวเราจะเล่น เอ เอ็น เป็นหลักนะครับ ไม่อยากใช้สกาเท่าไหร่ มีคนอยู่ข้างล่างบ้านเรา นี่แน่จะไปไหนแล้วพี่ชาย อุ้ยยังเจ็บนะครับ เฮ้ยการระเบิด เอ้า What the fuck ผมโดนกับระเบิดไม่ตายโอ้ยเป็นอมตะโอ้ยพอถือ skin ปืนใหม่เป็นอมตะเลยนะครับมันเป็นเพราะ skin เอ็น เก้าสี่รู้สึกว่าตรงนี้จะมีคนนะครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับพี่ชายโอ้โหแตกหมดเลยเหรอ โอ้จบจัดเลยอ่ะมันแย่งเหยื่อเราไปหมดเลยอะครับทุกคน อย่างจบว่า เอ็น เก้าสี่มาเออ skin นี้ค่อนข้างที่จะเรื่องเลยนะครับมันบวก damage สองนะถือว่าเป็น skin ที่ดีเลยเพราะว่า เอ เอ็น เก้าสี่ มันปะเอ้ยมีคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอส วี ดี ทำไมเนี่ย เอ เอ็น เก้าสี่ ดีมาดิครับเจ็บนะเจ็บนะนะแตกไป เพราะว่า เอ เอ็น เก้าสี่ อ่ะตั้งแต่สอง patch หรือ patch ก่อนเนี่ยมันปรับให้โหดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องใช้ลั่นสองก็ก็ก็โหดนะ เดี๋ยวใช้เป็นเอ้ยมีมือเพื่อนมีเพื่อนเดือด ควางอะไรแล้วพี่ควางอะไรพี่สาวแล้วก็มาดิครับเออ อย่างนี้เด้โอ้ damage แรงมากเลยอ่ะ skin เนี้ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเอ้ยมีคนอีกมาดิครับยิงตัวไปแล้วยิงหัวก็ได้โอ้โหมาดิมาอีกคนเหรอครับมาอีกคนเหรออัดตัวไปดิโอ้โหโกงเกิน เอ เอ็น เก้าสี่ skin ใหม่อัดตัวก็ดียิงหัวก็แรงโอ้โหเกินอัดตัวนี่คือแต่ละดอกยังเจ็บนะครับพอยิงหัวโคตรแรงอะ ตอนนี้ก็อืมได้ห้า kill เหมือนเดิมรู้สึกว่าทำไมคนมันจะหายสาบสูญไปจากเมืองพีคเลยอะครับโอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมีคนนี่ว่าก็มาดิครับก็มาดิครับติดหัวติดหัวเม็ดหนึ่งอะนะติดหัวอืม เกือบเกือบไปแล้วเราอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอีก ได้ไงอะ โอ้โหแอบตุ๋ยเก่งเกินมันรู้ว่าผมจะมานี่นะครับผมไม่มีไอวอลด้วยที่ตอนเนี้ย มาดิครับเดี๋ยวจะลุกนั่งให้ นายคงยังไม่เห็นที่เราลุกนั่งใส่ไอ้นั่นไปสินะหัวระเบิดระเบิดหรือนายจะโดนอัดตัวก็ได้บอกเลย damage สองเนี่ยโคตรแรง มาดิครับออกมาเด้ออกมาเด้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบเกือบเกือบ มามาดิมาดิอย่าโผล่นะอย่าโผล่นะจ๊ะอย่าโผล่อันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือสี่จะบ้าตายมันยิงโดนหัวผมเหรอโอ้เกือบไปแล้วผมก็ยิงโดนหัวมันนะครับ skin เอ เอ็น เก้าสี่ ใหม่อันเนี้ยพอถือคู่กับซองซองไฟ อี โว เนี่ยมันมันเข้ากันเลยอะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะดูดิโคตรเข้ากันนะครับเอาเอาเอาไปไหนล่ะครับเออออกอย่างนี้อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้วเออเฮ้ยเฮ้ยโตโตนู้นมาโคบให้โคบอะไรล่ะโคบหรอโคบหรอไปไหนไปไหน อยู่ดีๆเอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วจะลงไปเพื่อ ลงลงไปเพื่อลงไปเพื่อสภาพ อยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว ไอวอผมก็ไม่มี อยู่ตรงนี้และจะไปตรงนั้นทำพรือนี่แน่สวยครับผมเจ็ดคิวนั่นเนาะไปดิ ยังเหนาะผมบอกเลยรู้สึกว่าคนจะหมดพีคแล้วนะครับไป เดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็ไปที่อื่นกันเลยนะครับให้ทุกคนใน map ได้รับรู้ว่า เอ เอ็น เก้าสี่ เนี่ยมันไม่ใช่ปืนยิงยุงในอดีตอีกต่อไปแต่มันคือปืนโคตร damage สองนะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาที่โพชินกนะครับ เพราะว่าเมืองพีคเรานี่ปราบไปหมดปราบไปหมดแล้วปราบไปหมดแล้วแต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่หมดว่ะเฮ้ยไปไหนแล้วครับน้องชายมาดิครับลุกลุกลุกนั่งไปดิลุกนั่งไปดิยิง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 นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมอยากซ้ำอ่ะผมไม่อยากให้ตัวที่แบบผมยิงหัวแล้วมันแบบโดนชุบอะครับ ผมเสียดายเอ้ยอย่าอย่าทำอย่างนี้ ไม่ไม่ว่ากับใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องยิงใกล้ๆนะครับรู้สึกว่ามันจะใช้ซองเลยอะหายไปไหนวะ เดี๋ยวอยู่หลังผมนี่ไงล่ะหลบทันได้ยินเสียง แตกไปดิแตกไปดิ ไอวอ ถ้าได้ยินเสียงแมวผมขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเพิ่งเอาแมวมาเลี้ยงมันอาจจะร้องไปหน่อยนะครับมันยังไม่ชินบ้าน ถ้าได้ยินเสียงแมวขอขอโทษด้วยนะครับทุกคน อย่าไปสนใจนะฮะสนใจลูกซองกับเอ็นเก้าสี่ผมดีกว่ามีคนตรงนู้นอีกนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะโดนโถม โดนโถมกระหน่ำพายุโถมกระหน่ำ <laughs> แล้วเธอนั้นก็เข้ามา you come and change my life จะดูแลเธอเป็นอย่างดีหัวแตกนะไม่แตกเว้ยพี่จะไม่หันมองใคร และไม่ว่าเธอต้องการอะไรแค่เอ่ยปะปะปะเอ้ยเอ้ยเกือบหัวแค่เอ่ยปะคอไม่นอกกายไม่นอกใจเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าผมไม่เห็นตัวมันยิงผมได้ไงเนี่ยเกินไปอะเปล่า เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งร้องดิพออัดคลิปอยู่ โอ้ยอย่าขึ้นเตียง เกินโอ้แมวผมขึ้นเตียงนะครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นให้จบก่อน เออ ทำดิเออแตกไป ใจเย็นๆจะขึ้นเตียงทำไมเนี่ยโอ้แมวผมแม่งมันเพิ่งมาอยู่บ้านนะครับแล้วมันแบบว่ากลัวมีหมัดกลัวมีอะไรนะครับมันยังไม่ได้ฉีดยาไง เออก็กลัวแบบว่าหมัดจะขึ้นเตียงผมอ่ะ มันจะมันยังมีคนอีกเหรอ มันยังมีคนอีกเหรออย่าร้อง มันจะมีคนอีกนะครับ โอ้โหแมวผมร้องใหญ่เลยไม่รู้ว่าทุกคนจะรำคาญหรือเปล่าแต่ถ้าใครอยากเห็นแมวผมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวแบบว่างๆจะมารีวิวแมวให้ดูครับทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีไอ้ตัวที่แบบว่าเรายิงไปอีกตัวแล้วมันรอดไปใช่ไหมใช่ปะวะไม่รู้นะครับหรือคนละตัวหรืออะไรงงสับสนงงไปหมดแล้วดันเลยละกันเฮ้ยมันมาหาผมว่ะเสียงเสียงเสียงเท้าเองเสียงเท้าเองมันโจ่งแจ้งมาเดียวสองผมยิงไกลไม่ได้นะครับมันต้องแบบจ่อๆแต่ถ้าไม่จ่อมันก็ต้องยิงสับยิงสับยิงสับไปนะครับ มันแอบอยู่ข้างเจอ เอ เอ็น หน่อยก็ลากันแตกไปดิสวยครับผม สวยอยู่สวยอยู่เอาเรื่อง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 เก็บยาไปฮะเก็บยาไป โอเคครับผมโอ้ยแมวผมมันมาอยู่ข้างๆผมมากคนจะทำคลิป โอเคครับตอนนี้ก็ได้ไปสิบเอ็ดคิวแล้วนะครับผมกับ เอ เอ็น เก้าสี่ ของเรา ไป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 เดี๋ยวขอเก็บศพไอ้นี่ก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยยังเกลือเร็วเกลือเกินมีมีศพตรงนี้อีกปะวะ ไม่มีเหรอเฮ้ยไม่มีศพตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอเดี๋ยวศพไปนี้ก็ได้โอ้ยไอวอลสามลูกสวยครับ สวยครับไอวอลสามลูกแจ๋วโอเคหาคนต่อเลยเรา ตอนนี้ก็คนเหลืออีกเจ็ดคนนะครับ โอ้โหหายกิบเลยหายกิบเลยหายกิบเลยฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องผมให้หน่อยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งเนี่ยรบกวนกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเวลาลงคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับโอ้ยมีคนยิงกันตรงหน้าว่าก็มาดิครับนายไม่มาเดี๋ยวเราไปหาเอง มาดีมาดีมาดีอย่าอย่าเผลอเลยอุ้ยเฮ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 ้ยเกือบหัวมาดิครับไม่หัวไม่หัวอุ้ยผมจะตายมันปืนอะไรวะเนี่ยทำไมแต่ละคนปืนแรงมากเลยครับตรงหน้าผมมีคนหนึ่งเกิน คนมันอยู่แถวนี้หมดเลยปะเนี่ย เกินไปหรือเปล่า โอ้โหมีการหลบมีการหลบ มาดิครับมาดิครับ รู้สึกว่าจะมีใครฟันกระทะแถวนู้นเอานี้ก่อนก็ละกันอัดตัวเน้นๆนะครับ ยิงตัวก็ดียิงหัวก็ก็แรงดันไอวอลมาขนาดนี้เฮ้ยมันมีเพื่อนไม่เอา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  เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจในซองในซองแบบซองยาวเลยนะครับแบบถ้ามันโถมอ่ะ ถ้าถ้าถ้าไม่ยิงประชิดตัวจริงอ่ะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเวลายิงประชิดตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวต้องไปฝึกมาเพิ่มนะ ลบล้างความกลัว <laughs> โอเคครับผมตอนนี้วงก็กำลังจะบีบแล้วนะครับเหลืออีกหกคนรวมผมด้วยเอามันไม่ดันมาหาผมนะมันยังบวกกันอยู่ตรงนั้นเกินก็มาดิครับ มาดิครับ นายไม่ดันเราดันเอง เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันจะอยู่แถวไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะเข้ากันมากเลยกับลูกซองน่ะ skin สีเนี่ย เดี๋ยววางกับระเบิดไปครับผมเดี๋ยวเราถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนมันโถมสองคนโอ๊ย เลโซนก็เกิดตรงนี้อีกเกิน ตรงนี้มีคนปะเนี่ยเอ้ยมีคนตั้งไอวอลว่ะ มีคนตั้งไอวอลมีคนตั้งไอวอล แล้วก็มีใครเก็บของละครับหัวแตกอีกแล้วโอ้โห หัวแตกเป็นว่าเล่นเลยอะ เอาดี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 ต้องรีบดันนะครับก่อนที่มันจะชุบต้องรีบดันดันมัวมัวชุบเหรอตายคู่เอ้ยเอ้ยมีอีกมีอีกตายคู่ไปแล้วมาดิ ตายคู่ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เหลืออีกสองคนนะครับ มันเหลืออีกสองคนนะครับ นายอยากโดนกำลาบมากเลยใช่ไหมสองคนอยู่ในนั้นในนั้นเหรอในนั้นเหรอ ฮะแอบตุ๋ยเหรอเราอ่ะเกินไปอะเปล่าอ้าวมีอีกคนนึงหัวจะโผล่นะ บอกว่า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 หัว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 มันจะโผล่หัวหัวมันหัวมันจะโผล่ไงเราหัวมันจะโผล่ไงเรา มาดิเดี๋ยวผมจะปล่อยมันก่อนนะครับไม่อยากจะดันเท่าไหร่ปล่อยให้คนมันชุบกันก็แล้วกัน มันจะได้ยื้อเวลาชีวิตต่อไปอีกสักหน่อย <laughs> ผมจะต่อเวลาให้เขาได้มีโอกาสแบบแก้ตัวนะครับ
Okay.
สิบสี่คิวแล้วถ้าชนะเขาได้เนี่ยผมก็จะได้สิบหกคิวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าหรือว่าจะตายเพราะความประมาทเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ยังไงก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจนะให้หน่อยนะครับกระโดดลงมาเอ้ยเฮ้ยเกือบ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะประมาทตายแบบทุกครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่าแต่ก็จะทำให้เต็มที่อัดตัวยังเจ็บอัดตัวยังเจ็บอ่ะอัดตัวยังเจ็บอ่ะ ถ้าผมลงช้านี่มันดักขอบนี้แน่เลยนะครับ ดักก็ดักสิกลัวอะไรอ่ะหึกลัวอะไรอ่ะจะดักหรือจะลงอ่ะเอาลงเหรอไม่ไม่ดักแล้วเหรอ ไม่ดักแล้วเหรออัดตัวเน้นๆนะผมบอกเลย อัดตัวโคตรมันนะครับยิงอัดตัวนี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ วู้ฮู้สิบหกคิว โหได้แชมป์นะครับวันนี้โอเคครับเป็นไงบ้างกับ เอ เอ็น เก้าสี่ skin ใหม่นะฮะ damage สองนะครับลืมชื่อ <laughs> หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมก็กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้รีวิวปืนอะไรหรืออยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เยอะๆนะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม